ถ้าพูดถึงนวัตกรรมด้านแสงสว่าง ต้องพูดถึงเทคโนโลยีประหยัดพลังงานอย่างหลอด แอล อี ดี ที่นับวันจะมีมูลค่าทางการตลาดเพิ่มสูงขึ้น เพราะว่าทั้งประหยัดเงิน ประหยัดไฟ แล้วก็ประหยัดพลังงานค่ะ อีกทั้งยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย ถ้าใครสนใจเทคโนโลยีลักษณะนี้ก็อย่าพลาดนะคะ กับงาน พี อี เอ Present Eco Light Tech สองพันสิบสี่ ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
พี อี เอ ประกาศความพร้อมผลักดันไทยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมอนุรักษ์พลังงาน และเป็นผู้นำตลาดเทคโนโลยีแสงสว่างประหยัดพลังงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายสุวัฒน์เชี่ยวชาญชัย รองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้า พี อี เอ พร้อมด้วยผู้บริหาร สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน นายกสมาคมไฟฟ้าแสงสว่างแห่งประเทศไทย และตัวแทนบริษัท เอ็น ซี ซี Exhibition Organizer จำกัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน พี อี เอ Present ecolighttech Asia สองพันสิบสี่ ครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมย่อยสอง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ พี อี เอ Present ecolighttech Asia สองพันสิบสี่ จัดขึ้นเพื่อสร้างแรงจูงใจ และขยายผลสำเร็จการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเทคโนโลยีหลอด แอล อี ดี ไปสู่กลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าในทุกภาคส่วน ซึ่งจะช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าเชื้อเพลิงจากต่างประเทศในการผลิตกระแสไฟฟ้า และช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน และเป็นโอกาสดีที่ทำให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางเวทีการค้า ที่ผู้ใช้ไฟฟ้าจะได้พบปะกับผู้ผลิต หรือผู้ประกอบการทางด้านอุปกรณ์ประหยัดพลังงานระบบแสงสว่าง รวมถึงเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยประหยัดพลังงาน นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอความพร้อมและศักยภาพ ด้านการประหยัดพลังงานของหลอด แอล อี ดี ที่พัฒนาขึ้นให้ช่วยลดต้นทุนการผลิต สามารถออกแบบและประยุกต์ใช้งานได้อย่างหลากหลาย จากผู้ประกอบการมากกว่า หนึ่งร้อย ราย โดยงานนี้จะจัดระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ไม่เพียงนวัตกรรมและวิทยาการทันสมัยเท่านั้น ผู้เข้าร่วมงานจะได้รับความรู้จากการบรรยายพิเศษและการสัมมนาต่างๆ เกี่ยวกับการประหยัดพลังงาน หากคิดถึงอุปกรณ์แสงสว่างแบบประหยัดคุ้มค่า เพิ่มกำไรต้องไปงาน พี อี เอ Present ecolighttech Asia สองพันสิบสี่
ในปัจจุบันเนี่ยเรามีการใช้ไฟกัน ทั้งประเทศเนี่ยตกประมาณ สองแสนล้านหน่วย ต่อปี นะครับในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็น สอง เท่าจะขึ้นไปถึง สี่แสนล้านหน่วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ประหยัดก็คงจะมีปัญหาแน่ๆรัฐบาลเองก็มีนโยบายตั้งเป้าว่าในอีก ถึงปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยจะต้องประหยัดให้ได้ลงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านหน่วย ก็เกือบๆเท่ากับที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งใน หนึ่งแสนสองหมื่น ล้านหน่วยเนี่ยประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการใช้ไฟในภาคแสงสว่างนะครับ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คงเป็นการใช้ไฟในภาคอุตสาหกรรม แล้วก็เครื่องปรับอากาศ ใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยถ้าหากว่าเราสามารถนำมาใช้นำเทคโนโลยี แอล อี ดี มาใช้ได้เนี่ยเราก็จะช่วยกันประหยัดอย่างมาก นะครับ